แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจกับสิ่งที่เราได้ทำฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็น
สวัสดีค่ะสมาชิกทุกคนและทุกท่านนะคะ วันนี้พี่ ภัทราพรพลทามาในนามของสมาคมสมาพันธ์คาบสมุทรสทิงพระนะคะยินดีที่จะลงมาร่วมเป็นทีมงานของ ในพื้นที่วัดขนุน ม่วงงามนะคลองสองแควม่วงงามและก็คลองปะโอนะคะซึ่งในนามสมาคมสมาพันธ์คาบสมุทรสทิงพระเนี่ย เราก็ร่วมทุกพื้นที่ นะมีอยู่สี่อำเภอที่เราต้องทำงานร่วมกัน อำเภอระโนดอำเภอกระแสสินอำเภอสทิงพระอำเภอสิงหนครนะคะ ก็วันนี้ เราก็ได้ลงพื้นที่นะดูสำรวจ แนวทางในการที่จะทำคลอง ระบายน้ำลงทะเลนะคะ ก็คิดว่า สำหรับพี่ก็ฝากไว้แค่นี้และก็ ให้ ผู้ที่มาร่วมงานได้ดูในพื้นที่นะคะและก็มี ร่วมคิดร่วมทำกันต่อไป
ถ้าไม่เคยนายนี้ คนดีไม่มีวันตาย จะปิดทองหลังองค์
ไม่ได้
พระปฏิมา
ไม่พอดี
จะยอมรับโชคชะตา
ไอ้ไอ้นู้นเนี่ยบ้านถนน
อ่าทางเท้านี้ครับเนี่ยมัน
คือตรงนั้นใช่ไหมที่ว่าหลังหลังโลก
ไม่ว่าดีร้าย
อ่าตรงนี้ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว
ไม่มีใครอยู่ข้างฟ้า
นี่แต่ว่าประมาณสามโลวันนี้
ถึงเวลาก็ต้องไป
ซึ่งตรงนี้ให้หลังโลก
ตรงตรงนี้ตรงนี้เราว่างตรงนี้กับนุ่นอะไรเนี่ยกับนุ่นมาหลังตรงนี้
เหลือไว้แต่คุณงามความดี
มันยังไม่มีถนนเรียบ
ของกลุ่มทั้งหมดของส่วนกลางทั้งหมดนะครับนะครับคือก็เดี๋ยวคนถึงก็จะมาสร้างงานมาเรื่อยๆนะครับ ครับก็ในเบื้องต้นเราก็ยึดตามมาข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ไว้ก่อนครับผม ได้ครับ ครับวันนี้ก็
ครับตรงนี้ก็จังหวัดนี้นะครับทาง เทศบาลที่ห้า คุณผู้ เทศบาลของงามนะครับตรงข้อข้อประคุณที่มาต้อง ชุมชนทั้งหมดนะครับ ไม่ได้ว่าทุกต่อไปมัน
ครับครับ
นะครับว่าที่ได้มาให้ความร่วมมือกับทาง ตามที่ตำบลของเราตรงนี้นะครับ แต่ผมหวังว่าคงได้ความ ไปวางใจตรงนี้อะไรก็ได้ความร่วมมือจาก ทีมชลประทานอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับ
ครับ
เดี๋ยว กินข้าวนะ
ครับดีมาก
ใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ
จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี
ขอเธอทูลศักดิ์ศรี ยิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจ ก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ข้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนี้คนดีไม่มีวันตาย